เก็บภาพบรรยากาศอยู่บ้านมาฝากด้วยครับพี่น้องนะครับอู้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  ไหน ชายบุญธรรมอยู่บ้านหลังนี้ แม่เรียกเป็นคนเลี้ยง ลูกหลาย
หอมเถิดแก้ว
โอ้โห เท่ครับ
พันศอก
ตึง แห้งขักเลยเนี่ย
พันศอก
อ่ะไปหาหาแม่เรียบไหม
พันศอก เอ้ยไป
หาได้ไหม
ไปกัน ไปกันไหม
บ๊ายบา
ไปกันเลยใช่ไหม
ย
ไปกันเลย
นำเสนอ
เห็ดเฟียงไปน้อง
เห็นบ้านพี่ดิวแบบนี้นะครับมีต้นไม้แบบนี้ก็จริงแต่แม่ปลูกเห็ดเฟียงพี่น้องปืด
แม่ค่ะพี่น้องเห็ดเฟียงเขาปลูกว่ายาก
โอ้โหบี
เอาเฟียงมาไว้กะเก็บแกงได้ค่ะพี่น้อง
มีเห็ดเฟียงพร้อมเอา
ก็ต้องไปเก็บไก่
อย่าจื้อบัดนี้ ปาด
กินแกงเห็ดกับพ่ยากกว่านี่
โอ้โห
เห็ด
เอฟ ซี
จริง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 
อุ้ย
เห็ดเฟียงหอม
อันนี้คืออะไรหอมอย่าจิ้มหอมอย่าจิ้ม
หอมยา แอบไปดอกน้อยๆมันกำลังขึ้น
ดึง เห็ดเฟียงพี่น้องมาเบิงนี่นี่นี่
แกง แกงใส่น้องไม้
นั่นนั่งสิ
อื
โอ้โห
ม
โอ้โห เห็ดฟาง
หอมยา
ไหน เนี่ยแม่เรียบก็จะปลูกไว้นะครับพี่น้องนี่ ปาด
แกงได้เลย
อ่ะเห็ดเฟียงริมสระว่ายน้ำอ่ะอ่ะเอาสิล่ะ
ผิดยังไงอ่ะ
เออ ปลูกเห็ดเฟียงพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียง แม่น้องดิวอ่ะชอบปลูก เพิ่นมักปลูกมักอย่างพี่น้อง นี่
หอ
เนี่ยตามข้างริมสระว่ายน้ำดิวมีแต่เห็ดนะเนี่ย สวัสดีครับนี่ไงเห็ดเฟียง
ริมสระนี่เดี๋ยวมันดีอยู่นี่
อู้
แม่ค่ะพี่น้อง
เบิ้งเนี่ย เนี่ยเบิ้งเนี่ย
กำลัง แตกขึ้น
นี่
นั่นเด้หอมว่ะ นั่นเด้
นั่นเด นี่
ทางไหนลูก
คุณแม่แล้วมาปลูกครับ
ทางพี่กับมิ
วิถีชีวิตแบบพอเพียงใช่ไหมแม่ พระรอบ้านนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อุ้ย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 
บรรยากาศย้ำเศร้าพี่น้อง เฮ้ยบรรยากาศดีอ่ะทุกคน บรรยากาศดี